เป็นสาวใหม่แล้ว
Dạ xin phép hỏi nhóm này nhóm này tên gì ạ? Winner. Đây là cảm giác là có tới chí rồi đó. พูดได้แต่ให้ยืมออกมาไม่ได้
อันนี้คือห้องห้องอาจารย์เคยสอน
ห้องสุภาสุภาสิริมานนท์คนนี้เขาเป็นลูกน้องอาจารย์ปรีดีพนมยงค์
Đây là Quý của trường.
อ๋ออ๋อ
เป็น
ห้องสมุด
เลขาอาจารย์ปรีดีพนมยงค์
อ๋อ
ไม่ได้หนังสือเนี่ยฝ่ายซ้ายเนี่ยหนังสือข่าวมาทั้งชุดเลยเนี่ย
อ๋อ
นะของมีข้างในมีรูปปรีดีเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเปิดให้เดี๋ยว uh, you you may want to see because uh, this is uh, the rare books. Once uh, these books are prohibited uh, because this is left wing book. Uh, it is uh,
นี่ห้องอาจารย์
ที่ห้องสุภาให้ดูได้
ครับครับ
ห้องชื่อห้องสุภาสิริมานนท์เนี่ย
อ๋อดีเลย
คุณสุภาเป็นเลขาอาจารย์ปรีดีสมัยสมัยเสรีไทย
อืม
สุภาสิริมานนท์ห้องหนังสือสุภาสิริมานนท์
ได้ได้เนี่ยมันก็ได้หรอกแต่ว่าจะแล้วแต่นะไปห้องผมก็ได้
ควรจะเป็นห้องอาจารย์ครับ
For those who are interested in the left wing book, please come.
Lâu
เอ่อนี่คืออาจารย์ปรีดีอ่านี่คืออาจารย์ปรีดีนะแล้วก็คุณสุภาคือนี่คุณสุภาเป็นคุณสุภาเป็นเลขาอาจารย์ปรีดี แล้วเป็นพวกเสรีไทยนะพวกนี้ติดต่อกับลุงโฮนะพวกอ่าสหพันธ์อินโดจีนนึกออกไหมนะฮะแล้วก็อันนี้อาจารย์ปุ๋ยสุภากรอาจารย์สุภา
เออปุ๋ย
นี่คุณสุภาสุภานะครับ หนังสือพวกนี้เป็นหนังสือที่เรียกว่าหนังสือหายากไม่ให้ยืมมาให้โชว์อย่างเดียวว่ามีอะไร If you want to ask in English ได้ but not in Vietnamese quên hết rồi.
Hết rồi.
ผมจำมัน
ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันยากแล้วเพราะว่ามันเปิดแล้วมันหลุด
ครับผม
มันเก่าเก่าแก่
ถ้าผมจำไม่ผิดอาจารย์คุณสุธามีหน้าที่มอบอาวุธให้กับลุงโฮ
ใช่ใช่สุภาเนี่ย
ครับ
เอาไปไปส่งผ่านทางพัตบอง เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นเอกสารที่คุณสุภาเขียนถึงด้วยลายมือนะ แต่หนังสือเนี่ย หนังสือนี่เป็นหนังสือคาร์ลมาร์กซ์เลย เนี่ย
มาร์ค
คานมาร์ค
กักมาร์ก ภาษาเวียดเรียกว่ากักมาร์ก
คนไทยไม่เรียกกากมาร์ก
คานมาร์ก
คานมาร์ก
เรียกว่าซ้ายล้วนๆเลย
ซ้ายล้วนๆแล้วก่อนนี้เป็นหนังสือต้องห้ามเนี่ย
อ่า
เขาไม่ให้ยืม เป็นพวกหนังสือต้นฉบับที่จริงรู้จักกันผมเป็นหนังสือ
อายุเท่าไหร่คะ
ตอนจะเสียน่าจะสักแปดสิบ เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่า
นี่คุณสุภาตอนนี้ก็เสียแล้วหรือยังมีชีวิต
เสียแล้วเสียแล้วเสียนานแล้ว คุณสุภาเสียเนี่ยหนังสือพวกเนี้ยเป็นหนังสือคุณสุภาหมด
อ๋อ
แล้วก็ตัดสินใจมอบให้คณะเศรษฐศาสตร์ แล้วคณะเศรษฐศาสตร์ก็เลยทำห้องสมุดสุภา เป็นการตอบแทน
อ๋อ
ที่เป็นต้นฉบับเนี่ยลายมือพิมพ์ ยังเป็นต้นฉบับ
คุณสุภากับอาจารย์ปรีดีนี่อายุไล่เลี่ยงกันหรือเปล่าไล่เลี่ยง
ไม่ไม่ ห่างกันเยอะ
ใครเป็นรุ่นพี่อะ
โอ้ยอาจารย์ปรีดีเป็นอาจารย์ของคุณสุภา
อ๋อ อาจารย์ปรีดีเป็นอาจารย์
อาจารย์สุภานี่เป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่นแรกๆอาจารย์ปรีดีเป็นคนตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรียกว่าเป็นผู้ประสาทจารย์ เป็นคน ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยไม่ใช่กรุงเทพ
เขียนด้วยเขียนด้วยลายมือ
มีมีคำถาม
เมื่อคืนนี้
กิน
เอ่อ speak อังกฤษเลย
แล้วคุณเรียนที่ไหนเอ่ย
หนูมาหนูมาที่ไทยทำธุรกิจค่ะ
ทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหน
ตอนนี้สอง
อยู่ที่อยู่เมืองเอก
ขายขายอะไรขายอะไรครับ
ผมมาเปิดร้านขายอาหารเวียดนามครับ
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวหรืออะไร
ไกลนะเมืองเอกกินไม่ไหว
ใช่
แต่นักเรียนก่อนที่ไปสอนที่รังสิตเหมือนกัน
อ๋อครับผม
แต่ว่าเข้ารถมารับเราถึงไปได้
ครับ
อาจารย์แรกก็ถามว่าคือ คุณสุภาเป็นเลขาของทางปรีดีพนมยงค์
ใช่
ผู้ที่เคยส่งอาวุธ ช่วย
เวียดนาม
ลุงโฮให้เวียดนามตอนที่ตอนทำฝรั่งเศสแต่ว่าอยู่ที่เมืองไทย ยังมี ปึ้มอะไรบ้างมีสมุดเขาเขียนเกี่ยวกับการส่งมอบอาวุธของ
มันมีหนังสือเล่ม
สมัยปรีปรีดีประยมไหมครับ
มันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะเรื่องเครือข่ายการกู้ชาติของเวียดนามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
นะ คนเขียนเนี่ยตอนนี้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่ที่แคนาดาชื่อ โกชา
ครับ
นะชื่อโกชาผมจำชื่อหน้าไม่ได้นะ มันชื่อ Southeast Southeast Asia Network
ครับ
uh, for Vietnamese Revolution อะไรสักอย่าง
อ๋อมีมีแค่หนังสือเล่มเดียวใช่ไหม
มันอยู่ในหนังสือเล่มนั้น
มันหนังสือเล่มเดียว
แต่ถ้าอยากอยากจะหารายละเอียดเนี่ยไปดูฟุตโนตของหนังสือว่าเขาอ้างถึงอะไร
นอกจากนั้นไม่มีเลย
ทำได้
หรือมีหนังสือพิมพ์หรือว่ามีอะไรบ้างไหมในระบบ
มันมี มันมีอย่างเงี้ย มีอาจารย์คนหนึ่งที่เสียเสียชีวิตไปแล้วนะชื่ออาจารย์ชัยอนันต์สมุทรพานิชอาจารย์ชัยอนันต์เป็น
ครับ
อาจารย์ทางรัฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากในประเทศไทย ในช่วงประมาณปี เนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบถึงสองพันห้าร้อย ห้าสิบอะไรประมาณนี้ ซึ่งอาจารย์ชัยอนันต์เนี่ย มีพ่อ เป็นตอนหลังมาเป็นทูตไทยประจำกัมพูชา พ่ออาจารย์ชัยอนันต์ก็เป็นเสรีไทย
ครับ
แล้วอาจารย์ชัยอนันต์บอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนคุมอาวุธ นะไปส่งให้ เวียดมิน โดยการปล่อยลงไปในทะเลหลวงไม่ได้เอาไปที่เวียดนามนะแต่ส่งไปที่ทะเลหลวงแล้วทาง ทางเวียดนามก็มาเก็บไป
มีไหม
นะอันนี้อันนี้อันหนึ่งอันหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่า มี เอกสารระบุนะว่า เจ้าอาวาสวัดยวนนางเลิ้งเนี่ยวัด สมนานามบริหารซึ่งปัจจุบันเนี่ย หัวหน้า พระอนัมนิกายอยู่ที่วัดเนี่ยวัดสะพานขาวนะวัดนางเลิ้ง หัวหน้า เจ้าอาวาสเนี่ย
ใช่เบาเอิงไหมครับ
ชื่อ ชื่อบ่าวเอิงนะทิศบ่าวเอิง ชื่อ พระ สมนานามบริหารวัด สมนานามบริหาร ท่านน่ะเป็นคนคุม รถขนอาวุธ ไปส่งที่อ่าวไทยโดยที่ท่านนั่งอยู่หน้ารถ เพราะฉะนั้นตำรวจก็ไม่กล้าตรวจ แล้วผมรู้จักอาจารย์คนหนึ่งเป็นพันตำรวจพันพันเอกนะ แกก็บอกว่า บ้านแกเนี่ยนับถือ ท่านเบาเอิงมากเพราะท่านเบาเอิงเนี่ยเป็นคนนั่งทางใน เก่งเข้าใจคำว่านั่งทางในไหมคือหลับตาเราเห็น เห็น
มวยเทียน
เขามีเจ้านายบางคนเนี่ยสมสมัยยังไม่มีรูปเลยนะอย่างต้นตระกูลพึ่งบุญในอยุธยา เขาถูกจับ ข้อหากบฏรัชกาลที่สามตัดหัวไอ้ทุบด้วยท่อนจันทร์ประหารชีวิต เสร็จแล้ว <coughs> เขาอยากรู้ว่าต้นตระกูลเขาเนี่ยเป็นยังไง เขาก็เลยไป ให้ท่านเบาเอิงเนี่ยนั่งทางในแล้ววาดรูปให้ดู แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเอารูปนั้นมาทำเขาให้ผมไปดูรูปต้นตระกูล พึ่งบุญในอยุธยา เป็นต้นเป็นต้นตระกูลเป็นลูกรัชกาลที่หนึ่ง เป็นคนช่วยรัชกาลที่สามขึ้นมา ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แต่ตอนหลังขัดแย้งกับรัชกาลที่สามก็ประหารชีวิตคนนี้ แล้วคนไทยเนี่ยเชื่ออย่างนี้ว่า เวลาจะสร้างเจดีย์ มันจะต้องสร้างนั่งร้านเข้าใจนั่งร้านไหม นั่งร้านคือที่
เป็นสันสาว สันสาว
ใช่ไหม แต่ว่าสร้างเสร็จแล้วไม่เอานั่งร้านลงเจดีย์ก็จะไม่สวยงาม เพราะฉะนั้นถ้าประสบความสำเร็จใครช่วยเราแล้วประสบความสำเร็จต้องฆ่ามันทิ้ง เพราะมันเป็นคนที่มีอำนาจ เพราะฉะนั้น
เสร็จนา
เขาใช้เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกต้องฆ่าขุนพล อันนี้คือการเมือง
ที่ที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ยังอยู่ไหม
โอ้ยตายนานแล้ว แต่มีรูปเปิดเปิดดูใน Google นะ
คนในเหตุการณ์ส่งมอบอาวุธเดี๋ยวนี้ไม่มี
ไม่มีนะไม่มี แต่ว่าคนพวกที่เขาเล่ากันก็จะเป็นพวกที่ทำงานความมั่นคง หลายคนเป็นอาจารย์ผม เล่า เรื่องเรื่องลับแต่ว่าอาจารย์สุภาเนี่ยแกเล่าให้ผมฟังว่าตอนที่เป็นเสรีไทย ทุกคนมีไซยาไนด์เนี่ย ถ้าถูกจับอมเลย
ความลับจะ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 ไม่รั่วไหล
เออเล่าให้
ตายเลย อมไซยาไนด์ตาย ความลับจะไม่รั่วไหล
ที่เวียดนามยังเขายังให้เปิดเผยการ เรื่องเหตุการณ์คือคือการส่งมอบอาวุธเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์
ใช่ใช่
เพราะว่า หมายว่าเป็นเรื่องการเมืองแต่ว่ามันเป็นการเมืองของมันช่วงระยะ
เป็นอดีต
เป็นอดีตแล้วมันเป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของประเทศไทย
ผมผมโชคดีนิดหนึ่งก็คือว่าผมเคยไปเยี่ยมอาจารย์ปรีดีที่ฝรั่งเศส ผมไปเยี่ยมอาจารย์ปรีดีผมสนิทกับลูกสาวอาจารย์ปรีดี ซึ่งตอนนี้ทำวงการสวนภูสวนสวนพลูคอรัสนึกออกไหมคือไอ้วงวงประสานเสียงสวนพลู นะแล้วก็คนนี้ชื่ออาจารย์ดุษฎีพนม รู้เรื่องนี้ดีมากแล้ว ความจริงแล้วเนี่ยสุดเนี่ยหลานอาจารย์ปรีดีก็มาสัมภาษณ์ผม สัมภาษณ์ที่ห้องนี้ หลานอาจารย์ปรีดี
ดูเสดีครับ
อ่า
เคยเคย
เคยเจอ
ตอนตอนนั้นประมาณสิบห้าปีผมเคย
คือหมายความพี่ไม่ใช่เชิญต่อย
อยู่ที่อยู่ที่
เพราะว่าเพราะว่าอาจารย์ปรีดีเคยพาไปพบลุงโฮแล้วเขาได้เข็มปักผมอันหนึ่งน้องสาวเขาแต่คนที่ได้เข็มปักผมอะตายแล้ว ชื่อวานี
อ๋อน้องคนเล็กเสียแล้วตอนนี้เหลืออยู่สองคนพี่น้อง
โอเค
เชิญที่ห้องอาจารย์
เชิญห้องอาจารย์เพื่อจะอวยพรปีใหม่ให้อาจารย์หน่อยครับ ร่วมกัน